สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ Teacher มดค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ Teacher มดจะพาเด็กๆไปประสมคำสระอูและสระเอกัน จะไปผสมแบบไหนนั้นไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
เราจะมาเรียนรู้เรื่องการประสมคำสระอูนะคะ สระอูจะอยู่ด้านล่างของพยัญชนะเสมอ และเป็นสระเสียงยาวค่ะ ตัวอย่างนะคะ พออูภูไม่เอกผู้ ผู้คำนี้นะคะ จะได้ทั้งชมพู่และผู้ที่เป็นพวงลงมาอย่างนี้นะคะ คำต่อมานะคะ รออูปอรูป ก็คือรูปถ่ายรูปภาพนะคะ ต่อไปลออูกอลูก ลูกคำนี้ใช้ได้ทั้งลูกหมา ลูกแมว ลูกสัตว์นะคะ แล้วก็เป็นลูกน้อย เด็กน้อยนะคะ คำต่อไปพออูดอพูดนะคะ พูดก็คือการพูดคุยสนทนาทั่วไปเลยค่ะ คำต่อไปจอมออูกอจมูก ก็คือจมูกของเรานะคะ ต่อไปนะคะจะเรียนรู้การประสมคำสระเอค่ะ สระเอจะอยู่ด้านหน้าของพยัญชนะเสมอ และเป็นสระเสียงยาวค่ะ ตัวอย่างเช่น ทออะทะ เอลอเล ทะเล ตัวอย่างต่อไปนะคะ ตอไม่หันอากาศวอตัว เอลอขอเลข ตัวเลข ตัวเลขทั่วไปที่เราเรียนรู้กันนะคะ ต่อไปค่ะ เอกอเก เอรอเร เกเร เด็กๆไม่ควรเกเรกับใครเลยนะคะ คำต่อไปค่ะ เอปอรอเปร เปรในที่นี้คือเปรโยกไปมาของน้องตัวเล็กนะคะ หยิบหนังสือพัฒนาภาษาไทยหกขึ้นมาค่ะ เราจะทำหน้าที่สิบเจ็ดกันนะคะ คำสั่งคือเขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้องและอ่านประโยค เรามาอ่านคำพร้อมกันก่อนนะคะ พออูภูไม่เอกผู้ รออูปอรูป ลออูกอลูก พออูดอพูด จอมออูกอจมูก เรามาดูแบบฝึกหัดของเราในข้อที่หนึ่งนะคะ พี่กินชม ชมอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ชมพู่ เด็กๆเอาคำว่าผู้มาเขียนเลยนะคะ เขียนเสร็จแล้วอย่าลืมขีดค่าคำว่าผู้ออกด้วยค่ะ ข้อที่สองนะคะ ฉันชอบวาด วาดอะไรคะเด็กๆ ตอนนี้เหลือคำว่ารูป ลูก พูด และจมูกค่ะ ถูกต้องค่ะ รูปนะคะ เด็กๆเอาคำว่ารูปมาเขียนเลยค่ะ เขียนเสร็จแล้วอย่าลืมขีดค่าทับคำว่ารูปด้วยนะคะ ข้อที่สามนะคะ แดง ช่องว่าง เสียงดัง ตอนนี้เหลือคำว่า รูป พูด และจมูกค่ะ แดงทำไมคะเสียงดัง ถูกต้องค่ะ แดงพูดเสียงดัง เอาคำว่าพูดมาเขียนนะคะ แล้วก็ขีดค่าคำว่าพูดออกค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ ช่องว่าง หมาอยู่ในบ้าน ตอนนี้มีคำที่เหลืออยู่คือคำว่าลูกและคำว่าจมูกค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ลูกหมาอยู่ในบ้าน เด็กๆเอาคำว่าลูกมาเขียนนะคะ เขียนเสร็จแล้วขีดค่าคำว่าลูกค่ะ ข้อที่ห้า ทุกคนมี ช่องว่างอยู่บนหน้า เหลือคำสุดท้ายแล้วค่ะ คือคำว่าจมูกนะคะ เอามาเขียนรวมกันได้เป็นทุกคนมีจมูกอยู่บนหน้า เด็กๆเขียนให้เรียบร้อยเลยนะคะ แบบฝึกหัดหน้าต่อไปหน้าที่สิบแปดค่ะ หน้าที่สิบแปดนะคะ คำสั่งคือเขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้องและอ่านประโยคค่ะ คำแรกนะคะ ทออะทะ เอลอเล ทะเล เอปอรอเปร เอลอขอเลข เอกอเก เอรอเร เกเร มาดูแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งเลยค่ะ น้องนอนใน ในอะไรดีคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ นอนในเปล เด็กๆเขียนคำว่าเปลลงไปในข้อที่หนึ่งค่ะ เขียนเสร็จแล้วขีดค่าคำว่าเปลออกนะคะ ข้อที่สองค่ะ ฉันชอบเรียน เรียนอะไรคะ ตอนนี้เหลือคำว่าทะเล เลข และเกเร ใช่แล้วค่ะ ฉันชอบเรียนเลขนะคะ เด็กๆเขียนคำว่าเลขลงไปค่ะ อย่าลืมขีดทับคำว่าเลขด้วยนะคะ ข้อที่สามค่ะ พี่ชอบว่ายน้ำ อ่า ตอนนี้เราเหลือคำว่าทะเลนะคะ และคำว่าเกเรค่ะ พี่ชอบว่ายน้ำอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ทะเลนะคะ เด็กๆเขียนคำว่าทะเลลงไปในข้อที่สามเลยค่ะ ขีดคำว่าทะเลออกด้วยนะคะ ข้อที่สี่ ไม่มีใครรักเด็กที่ ที่อะไรคะ เหลือคำสุดท้ายแล้วค่ะ เกเร เอาไปเขียนได้เลยค่ะ อ่านรวมประโยคได้ว่าไม่มีใครรักเด็กที่เกเร การทำงานของเด็กๆนะคะ เขียนตัวหนังสือให้สวยงามและเรียบร้อย ระบายสีรูปภาพ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลและชั้นด้วยค่ะ
แบบฝึกหัดของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆเขียนให้สวยงามนะคะ หัวกลมตัวตรงและระบายสีรูปภาพให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ถ่ายรูปส่งคุณครูประจำชั้นในไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะ วันนี้ที่เชื่อว่าขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ